อยากรู้ไหม พระเครื่ององค์ไหนแท้ องค์ไหนปลอม แค่ดู 5 จุดนี้ มือใหม่ก็เช็คเองได้ ไม่ต้องรอเซียน 1. พิมพ์ทรงคมชัด พระแท้รายละเอียดต้องชัดเจน ดูเม็ดพระศก ตา ปาก มือ เท้า ทุกอย่างต้องพลิ้ว มีน้ำหนัก ดูเป็นธรรมชาติ พระปลอมละ มักตื้น เบลอ หรือแต่งพิมพ์ไม่เนียน 2. เนื้อหากับมวลสาร พระแท้จะแน่น หนึก ละเอียด ไม่ว่าจะเนื้อผง เนื้อดิน หรือเนื้อโลหะ เช่น พระสมเด็จจะต้องมีเนื้อที่แน่น หนึก นุ่ม มีความละเอียด และอาจเห็นมวลสาร เช่นเม็ดผงพุทธคุณ แร่ธาตุ หรือเศษพระเก่าปะปนอยู่บ้าง ซึ่งมวลสารเหล่านี้จะต้องกลมกลืนไปกับเนื้อพระอย่างเป็นธรรมชาติ ไม่ลอยแยกตัวออกมา 3. ความเก่าธรรมชาติ คราบกรุ สนิม ไขน้ำหมาก หรือรอยรัก ของแท้ต้องซึมลึกอยู่ในเนื้อ ไม่ใช่แค่พอกผิวหน้า ของปลอมมักเร่งเก่า ดูไม่กลมกลืน 4. น้ำหนักและสัมผัส พระแท้จะมีน้ำหนักพอดีกับขนาด ไม่เบาหวิวหรือหนักจนแปลก ลองสัมผัสดู พระแท้จะหนึกมือละเอียด ของปลอมจะเบาหรือผิวปลอมเกินจริง 5. การศึกษาจากองค์ครูและผู้เชี่ยวชาญ หากไม่แน่ใจควรปรึกษาเซียนพระหรือผู้เชี่ยวชาญที่มีประสบการณ์ และเป็นที่ยอมรับในวงการ เพื่อขอคำแนะนำและวินิจฉัย อย่าเชื่อคำกล่าวอ้างง่ายๆ โดยไม่มีการตรวจสอบ การดูพระเครื่องคือศิลปะบวกประสบการณ์ อย่าหลงเชื่อแค่คำพูด ให้ดูก่อน เช็คก่อน แล้วจึงเชื่อ ฝึกบ่อย ดูองค์จริงเทียบเสมอ แล้วคุณก็จะเป็นมือเซียนในสไตล์ของตัวเอง